สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปลาสวรรค์ทีวีในช่วงปลาสวรรค์ Special ตอนปลาสวรรค์ย้ายห้อง 2 วันนี้มาพูดถึงสิ่งนี้กันครับ ไม่ใช่สิ่งนี้สิ่งนี้นะครับ ไม้กระดานติดอุปกรณ์ network ที่ผมพูดไปเมื่อตอนแรกว่าจะทำคลิปแยกออกมาวันนี้แหละครับ คลิปนี้แหละครับ สิ่งนี้นะครับไม้กระดานยึดอุปกรณ์ network เล่าให้ฟังก่อนเล่าให้ฟังเหมือนเดิมว่าทำไมถึงต้องเป็นสิ่งนี้นะครับตอนแรกบ้านผมก็ติดอินเทอร์เน็ตนั่นแหละครับติดเขาก็ให้กล่องมาเป็นกล่องที่เขาเรียกว่ากล่อง Wi-Fi นั่นแหละนะเป็น ONU ของ T-Broadband มันมีกล่องเดียวมันก็ใช้เน็ตได้ถูกต้องไหมแต่มันไม่แรง มันไม่สะใจอะไรแบบนี้นะครับผมก็เพิ่มมาเรื่อยๆเพิ่ม access point เพิ่มสวิตช์มีต่อแลนต่ออะไรเพิ่มสวิตช์เพิ่มกล้องวงจรปิดเข้ามามี UPS มาสำรองไฟ มีเราเตอร์แยก นู่นนี่นั่นมันเยอะแยะไปหมดนะครับถ้าเราจะเอามาวางซ้อนกันถามว่ามันทำได้ไหมมันก็ทำได้นะครับเอามาซ้อนกันไปแต่บางทีเวลาเราจะ เข้าไปในดงสายไฟแบบนี้เราจะไปเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่มันยากหรือว่าบางทีมันก็อาจจะไม่สวยงามสายไฟมันพันกันเยอะแยะไปหมดเครื่องมันก็ร้อนวางซ้อนๆกันอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ ผมก็เลยทำสิ่งนี้ขึ้นมานะเป็นไม้กระดานที่ว่าเอาอุปกรณ์ network ทุกอย่าง มาติดอยู่บนไม้นี้แล้วก็จัดสายจัดอะไรให้มันสวยงามนะครับ เรามาไล่อุปกรณ์กันก่อนดีกว่าอินเทอร์เน็ตนะครับอินเทอร์เน็ตเข้ามาจากสายไฟเบอร์นะครับเข้ามาที่แผ่นกระดาษแผ่นนี้นะครับจริงๆแล้วมันคือ ONU ของ T-Broadband ที่เขาเอามาให้นะครับแต่ตอนนี้คือที่บ้านผมพ่อแม่ผมยังใช้อินเทอร์เน็ตอยู่ผมเลยยังไม่ถอดขึ้นมาก็คือยังเสียบใช้อยู่นั่นเองนะครับ ก็เป็น ONU นะครับสายไฟเบอร์เข้ามาตอนนี้ก็ไออะไร100/10อะไรของ T-Broadband นั่นแหละนะครับ เข้ามาออกเป็นแลนนะครับเซตเป็น bridge mode ไม่ได้เซตให้เป็นเราเตอร์ไม่ให้มันกระจาย Wi-Fi เซตให้มันเหมือนเป็นตัวแปลงจากไฟเบอร์ออกเป็นแลนแค่นั้นนะพอออกเป็นแลนมาปุ๊บมานี่นะครับมาเข้าที่ตัวนี้นะครับ MikroTik Router Board RB750 GR2 นะครับถามว่าตัวนี้มันคืออะไร ใช่ไหมเพราะว่าบางคนอาจจะไม่คุ้น MikroTik ว่ามันคืออะไรนะครับมันคือเราเตอร์นะครับเรามี bridge mode แยกออกมาแล้วเราต้องมีเราเตอร์นะครับก็คือพูดว่าเราใส่ password ใส่อะไรที่ T-Broadband ให้มาในเครื่องนี้นะครับแล้วก็ จะทำอะไร DHCP server เราจะ limit bandwidth เราจะ forward port เราทำอะไรที่ตัวนี้นะครับคือ หลายๆบ้านที่ว่าใช้งานทั่วไปจะคุ้นๆว่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวของ T-Broadband มันทำได้หมดนะครับก็ใช่แต่ผมแยกออกมาเป็นตัวนี้แยกออกมาให้ประสิทธิภาพมันดีขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ พอเป็นตัวนี้แล้วนะครับเราเตอร์อินเทอร์เน็ตเราใช้ได้แล้วตอนนี้นะครับเราจะเอาคอมจิ้มแลนไอ้ตัวนี้เน็ตเราก็ใช้ได้แล้วนะครับ ผมก็แยกออกไปอีกนะครับเน็ตเข้ามาเส้นนี้ออกไปเส้นที่2ออกไปนี่ครับ ตัวนี้นะเป็น access point ของ ASUS ในรุ่น RTN16 นะครับเก่าแล้วแหละนะครับใช้มานานแล้วตัวนี้เห็นไหมฝามันเริ่มเหลืองๆแล้ว ผมใช้มานานแล้วตัวนี้ผมก็เอามาใช้ต่อนะครับ โดยที่เซตเป็น access point เฉยๆนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าแปลงจากแลนให้มันกระจาย Wi-Fi แค่นั้นนะครับ คือไม่ได้ให้มันเป็นเราเตอร์ ไม่ได้ให้มันเป็น ONU ไม่ได้ให้มันเป็นอะไรนะครับ ให้มันเป็นแค่ access point กระจาย Wi-Fi เฉยๆ ตัวนี้ เสร็จแล้วนะครับช่องที่ 3 ช่องที่ 3 ช่องนี้ไปฝั่งนู้นนะครับ ช่องที่ 3 กับช่องที่ 4 ไปฝั่งนู้น หันไปดูฝั่งนู้นกัน ปรับไฟด้วยอ่ะ ห้องรกนิดนึงนะครับ ยังทำไม่เสร็จ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นสวิตช์นะสวิตช์ของ D-Link เป็น Gigabit Switch ในรุ่น DGS 1016D นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นสวิตช์ที่ว่าเอาไว้ต่อคอมต่ออะไรที่เป็นแลนนะครับ คือยังไงแล้วมีสายก็ยังดีกว่าไร้สายนะครับ คือ ไอ้ไร้สายตัวเนี้ย ASUS ตัวเนี้ยผมก็ใช้ต่อพวกมือถือแท็บเล็ตนู่นนี่นั่นอะไรทั่วๆไปนะครับ แต่คอมพิวเตอร์นะครับผมจะมาต่อผ่านตัวนี้ก็คือเป็นสายแลนนะครับ อย่างที่บอกแล้วว่าห้องผมเดินสายแลนนะครับ เห็นไหม เดินสายแลน ทั้งห้องทั้งบ้านนะครับ มันก็มาเข้าที่ตรงนี้กันหมดนะแล้วก็กระจายไปตามจุดผนังต่างๆของห้องนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ถามว่าทำไมผมถึงซื้อ Gigabit Switch ทั้งที่ว่ามันบอกว่าเป็น 10/100 มันก็ใช้ได้ทำไมผมถึงซื้อ Gigabit เพราะว่า Gigabit นะมันให้speed ที่เร็วกว่านั่นเอง คือบ้านผมมี NAS นะพอมี NAS ปุ๊บ การโอนไฟล์การโอนอะไรเนี่ย Gigabit มันทำได้ดีกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าเอาให้เข้าใจง่ายๆนะครับคร่าวๆคือ 100 เมกอะสวิตช์ที่มันเขียนว่า Fast Ethernet อะหรือ 10/100อะมันจะโอนไฟล์ได้ที่ 10 เมกะไบต์ per sec แต่ตัว Gigabit เนี่ยมันโอนไฟล์ได้ที่ 100 เมกะไบต์ per sec นะครับเอาให้เข้าใจง่าย 10 กับ 100อะคือ 10 เท่าอะ พอมีตัวนี้เสร็จแล้วไอช่องที่ 4 จาก MikroTik ตัวนั้นมาเข้าดินะครับ กล้องวงจรปิดนะครับกล้องวงจรปิดถามว่าทำไมต้องมีแลนให้มันด้วยนะเพราะว่าเอาไว้ดูผ่านอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับกล้องวงจรปิดที่เขาโฆษณากันนะดูผ่านอินเทอร์เน็ตได้ดูผ่านอะไรได้ ก็ต่อแลนมาไม่มีอะไรมากนะครับ กล้องก็มาเสียบเข้านี่ 4 ตัวนะครับ ส่วน อันนี้ผม modify ขึ้นมาเองนะครับ คือเดิมทีเนี่ยกล้องวงจรปิดมันจะเห็นว่ามันจะมีช่องไฟเข้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเห็นไหม นั่นแหละนะครับ DC 12 โวลต์คือไฟมันจะเข้าตรงนี้นะครับ แต่ ตัวนี้ผมก็โมขึ้นมาคือเอา supply ยัดไปในตัวกล้องเลย ในตัวกล่องเครื่องอัดมาเลยนะเพื่อให้มันประหยัดพื้นที่นั่นเอง มันเสียบไฟบ้านเข้าได้เลยนะครับ นี่ อันนี้ก็ต่อไฟไปที่กล้องนะครับ ถ้าสงสัยก็ดูรูปเนี่ยด้านขวาเนี่ยเห็นไหม ผมขึ้นรูปให้ดูนะว่าข้างในมันมีอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เครื่องที่ต่อแลนก็มาต่อตรงนี้ กล้องก็มาต่อตรงนี้นะครับ ก็คือสายที่ผนังนั่นแหละ มันจะมีสายแลนกับสายกล้อง2อย่างนะครับ อ่ะเสร็จแล้วไอ้กล่องดำๆกล่องนั้นคืออะไรนะครับ มันคือ UPS หรือที่เรียกกันว่าสำรองไฟนั่นเอง UPS ตัวนี้นะครับเป็นของ APC นะครับ APC Back UPS 625 ก็คือ 625 VA 300 กว่าวัตต์นะผมจำไม่ได้ ประมาณนั้นแหละนะครับ ก็คือไว้ใช้สำรองไฟของพวกนี้นะครับ ก็ ต่อจากปลั๊กของมันผมยังไม่ทำสายนะครับ ผมต่อจากปลั๊กมันมาเข้าปลั๊กตรงนี้ แล้วก็แยกไปตามอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็เหลืออีก 2 ช่อง เอาไว้เสียบ ONU ของทีบอร์ดแบนช่องหนึ่งก็ว่างอีกช่องหนึ่งนะครับ ถามว่าทำไมต้องมี UPS นะครับ กรณีที่บอกว่าไฟดับใช่ไหมกล้องวงจรปิดมันก็ยังทำงานอยู่แบบเวลาโจรมันขึ้นเวลาไฟดับอย่างนี้ แล้วก็ยังมีจ่ายไฟสำรองให้กล้องมันยังทำงานได้อยู่อะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นรุ่นธรรมดา 2,000 นิดๆนะครับ ตัวนี้ไม่ได้รุ่นเทพอะไรนะครับ ก็ต่อประมาณนี้ ทั้งหมดนะทั้งกระดานนี้ทั้งกระดานทั้งหมดเนี่ยไฟเข้าที่ตรงนี้ที่เดียวนะครับ เห็นไหมเนี่ย นี่ปรับแสงสิลูก <laughs> มันเป็นกล้องเสี่ยวหมีนะมันปรับอะไรไม่ได้นะครับ ก็ไฟเข้าตรงนี้นะครับ ทุกอย่างก็เข้าตรงนี้คือดึงตรงนี้ก็คือไฟทุกอย่างในนี้ก็หมดเลย ถ้าแบตไอ้นี่หมดนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนการจัดสายการเรียงสายการยึดเห็นมีคนถามในเพจมาเยอะเหมือนกัน ผมก็อาจจะอธิบายให้ฟังนะครับ การจัดสายของผมเนี่ย มันจะมีสายอยู่ 2 ประเภท คือสายข้อมูลกับสายไฟนะครับ เอาสายข้อมูลก่อนก็คือสายแลนนั่นเองในบอร์ดนี้จะเป็นสายแลนเกือบหมดนะครับ มันก็หมดเนาะ เป็นสายแลนหมดไม่มีสาย audio ไม่มีสายอะไรนะครับ สายแลนนะครับ เราสามารถเข้าหัวเองได้ ผมก็ซื้อหัวอย่างนี้มานะครับนี่ อันนี้เป็นยางของมันแล้วก็หัวนะครับ หัวแลน หน้าตามันเป็นอย่างนี้นะครับ นี่หัวแลน ก็คือซื้อมาปอกสายปอกอะไรไม่ปอกสาย <laughs> ตัดสายไม่ต้องปอกให้มันเห็นทองแดงนะครับ ตัดสายเข้าหัวเองนะครับ ถามว่าทำไม เพราะว่า ไปสั่งร้านคงไม่มีหรอกพี่ครับ เอาสายแลนความยาว 38 เซนติเมตรเขาคงหาให้ไม่ได้หรืออาจจะทำมันก็อาจจะแพงนะครับ ผมก็เลยซื้อพวกนี้มาแล้วก็มาตัดวัดให้มันพอดีนะครับ วัดให้มันพอดี ตรงนี้ถึงตรงนี้ตัดเข้าหัวนะครับ มันก็ออกมาแบบนี้ ก็คล้ายๆกับทำสายถักในเครื่องคอมพิวเตอร์อะที่ว่าวัดจาก supply ให้ถึงเมนบอร์ดพอดีแล้วตัดแล้วเข้าหัวแบบนั้นหลักการเดียวกันนะครับ แต่นี่คือสายแลน ก็ทำทั้งหมดนะครับ 4 เส้นก็คือเดินมา ONU เดินมาสวิตช์เดินมานู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็สายไฟนะครับ สายไฟผมก็ใช้อะแดปเตอร์เดิมของมันเลย อันนี้ก็อะแดปเตอร์เนี่ย ของ MikroTik เลยเห็นไหมประกันไทย MikroTik ยังอยู่เลย ก็อะแดปเตอร์เดิมวิธีการเก็บสายผมก็มัดไว้ตรงนี้นะครับ ของ Access Point ก็เหมือนกันนะครับ ก็เสียบแล้วก็มัดเดินสายมาเสียบเข้าตรงนี้ แล้วก็สวิตช์ของสวิตช์ผมก็เก็บไว้ตรงนี้เห็นไหม <coughs> แล้วก็ของกล้องวงจรปิดนะครับ อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดที่ผม modify แล้วไง ผมก็สามารถหาสายอะไรมาใช้ก็ได้ ผมก็เลยใช้ สายนี้ผมไปตัดมาจากอะไรสักอย่างนั่นแหละ <laughs> จำไม่ได้แล้ว ก็เดินแล้วก็ตัดตรงความยาวที่เข้าตูดเครื่องอัดให้มันพอดีนะครับ มันก็ออกมาสวยงามนะครับ คือไอ้พวกนี้มันเป็นสายที่ทำมาแล้วไงเห็นไหมหัวมันเข้ามาสำเร็จแล้วเราไม่สามารถเข้าหัวเองได้ก็ต้องม้วนเก็บไว้แต่ไอ้สายกล้องวงจรปิดผมสามารถตัดตรงด้านนั้นได้ไงผมก็ตัดให้มันพอดีนะครับส่วนการยึดสายไฟ สายแลนสายอะไรต่างๆนานาเข้ากับไม้ผมใช้วิธีการตีกิฟเอานะครับพูดตามตรงเลยว่า ไม่ได้เรียนนะครับคือผมเรียนอิเล็กทรอนิกส์ผมไม่ได้เรียนไฟฟ้าผมก็เลยไม่ได้เรียนตีกิฟไม่ได้เรียนอะไรพวกนี้นะครับผมก็ถามเพื่อนแล้วก็เอามาลองทำดูนะครับสภาพก็ออกมาเละเทะอย่างที่เห็นนี่นะครับเบี้ยวเบี้ยวบ้างอะไรบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งแล้วผมก็ทำลายทรัพย์สินไปหลายชิ้นเหมือนกันเนี่ยกว่าจะทำได้นะครับ ก็ลองผิดลองถูกนะครับอันนี้ก็ดึงโหดไปหน่อย ดึงมาหัวหายเลยอะไรแบบนี้นะครับไม่ลองไม่รู้นะครับค่ากิฟมัน 10-20 บาทเองมั้งผมไปซื้อมา ประมาณนี้นะครับก็เดินเป็นระยะเป็นระยะไปแล้วก็สายแลนก็หลักการเดียวกับจัดสายไฟเครื่องคอมพิวเตอร์เลยครับก็คือเดินให้มันโค้งให้มันสวยงามไปสายเส้นไหนมันไปด้วยกันได้ก็ให้มันไปด้วยกันอย่างเช่นเนี่ย สายแลน2เส้นมันขึ้นมาตรงนี้ด้วยกันก็ให้มันขึ้นไปด้วยกันสิแล้วก็สายไฟก็ค่อยออกมาตัวสายเส้นสุดท้ายก็ค่อยออกมาตรงนี้ตรงนี้ก็ตีกิฟให้มันเก็บให้มันสวยงามอะไรแบบนี้นะครับ ไม่น่ามีอะไรยากนะครับเท่าที่ว่าผมทำมาเนี่ยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งการที่เราจะยึดไอ้ตัวนี้ลงไปกับแผ่นไม้ถามว่าทำได้ไงผมจะแกะ ตัวไหนง่ายสุดดีเอา ASUS นี่แหละง่ายสุดละ ดูเหมือนมันจะไม่ง่าย นี่นะครับ ที่ใต้อุปกรณ์แทบทุกตัวเลยก็ว่าได้นะมันจะมีรูอย่างนี้อยู่ครับรูที่ว่าเอาไว้ ยึดผนังนะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยรูอะไรวะน็อตก็ไม่มีทำมาเพื่ออะไรใช่ไหมจริงๆแล้วนะครับไอเนี่ยเขาเอาไว้ยึดผนังเหมือนใครเคยแขวนนาฬิกาก็อารมณ์เดียวกันนั่นแหละก็คือ เราใส่น็อตไปตรงนี้ตอนแรกเราใส่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ดันเครื่องมันปุ๊บให้มันล็อกด้านไหนก็ได้แล้วแต่เราจะยึดนะครับ ทีเนี้ยเราก็ใช้รูเนี้ยในการยึดเข้ากับไม้นะครับโดยใช้ น็อตนะครับโดยใช้น็อตก็คือเจาะรูนำลงไปรูนึงแล้วก็ขันน็อตให้มันเหลือหัวไว้นิดนึงเห็นไหม ให้มันสูงขึ้นมานิดนึงนะครับให้มันสูงขึ้นมานิดนึงเสร็จแล้วแล้วก็อุปกรณ์แปะลงไปแล้วถามว่าเฮ้ยแล้วเราจะรู้ได้ไงเนี่ยว่าระยะห่าง2รูนี้มันอะไรยังไงนะครับ มันจะมี2วิธีที่ผมใช้แต่เดี๋ยวผมจะบอกวิธีที่ผมใช้จริงวิธีแรกคือเอาไม้บรรทัดวัดนะว่าจากรูนี้ถึงรูนี้มันห่างกันเท่าไหร่แล้วก็เอามาทาบแล้วก็ขีดเส้นเจาะอะไรแบบนี้หรืออีกหนึ่งวิธีที่ผมใช้ในรอบนี้ก็คือนี่ครับ เด็กๆใครเคยเล่นไหมที่ว่าแบบเอาเหรียญมาวางใต้กระดาษอะแล้วก็ฝนเอาดินสอฝนอะให้มันเป็นรูปเหรียญ10เหรียญ5อะไรบนกระดาษแบบเนี้ย น่าจะเคยเล่นกันเนาะหรือผมแก่วะ <laughs> นะครับ ก็หลักการเดียวกันนะครับวางไป วางไปแล้วก็ฝนนะครับเอาดินสอฝนให้มันขึ้นเป็นรูรอยรูน็อตของมันมาเห็นป่ะ รอยมันตรงกันเห็นป่ะแล้วก็ฝนทั้งสองข้างโดยที่ว่าจับกระดาษไว้นะอย่าให้กระดาษมันเลื่อนนะฝนข้างนี้เสร็จจับกระดาษไว้อย่าให้กระดาษมันเลื่อนแล้วมาฝนข้างนี้ต่อนะครับเสร็จแล้วทำไงวางกระดาษลงไปครับวางกระดาษลงไปที่ที่เราจะเจาะเลยเอาเทปติดสักหน่อยก็ได้แล้วเจาะมันลงไปเลยครับเราอยากได้มันยึดตรงไหนแล้วก็ขยับอยากได้ตรงไหนแล้วก็เจาะลงไปเรียบร้อยไขน็อตนะครับแบบนี้เนี่ยผมก็ทำอันนี้เป็นของ MikroTik แบบนี้เห็นไหม ของ MikroTik มันยึดได้ทั้ง4ด้านเลย4แฉกเห็นไหมเราจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้หมด อันนี้ของสวิตช์นะครับสวิตช์มันจะแปลกกว่าเพื่อนนิดนึงคือสวิตช์ของ D-Link ตัวเนี้ยนะครับ มันเป็นสวิตช์ที่ว่า เอาไว้ใช้ rack mount นะครับคือยึด rack อุปกรณ์ network นะครับยึดไปแบบ rack แท้ๆเลยแล้วทีนี้ผมมา modify คือเห็นไหมว่ามันจะมีขาเหมือนตัว L อยู่ เห็นไหมไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูก็ได้ว่าขามันเป็นยังไงนะครับ ผมก็กลับด้านมันนะแทนที่ว่ามันจะออกมาด้านนี้ใช่ไหมแทนที่มันจะออกมาอย่างนี้แล้วหูมันก็ยึดกับ rack ถูกต้องไหมผมก็กลับด้านมันให้มันลงไปข้างล่างอยู่ข้างในแล้วผมก็ยึดน็อตด้านล่างนี้นะครับ ไม่รู้จะเห็นไหม ผมก็ยึดน็อตด้านล่างนี้นะยึดเสร็จก็ยึดไขน็อตด้านข้างนี้ด้านละ4ตัวนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะเพราะว่าไอ้ตัว D-Link ตัวเนี้ยเขาอย่างที่ผมบอกว่ามันออกแบบมาให้ยึด rack นะครับมันไม่ได้เอาไว้ยึดอะไรอ่ะไม่ได้ยึดผนังมันไม่มีรูยึดผนังผมก็เลยกลับด้านประยุกต์มันนิดนึงนะครับก็ยึดได้เหมือนกัน ส่วนไอ้ตัวกล้องวงจรปิดเนี่ยถามว่ายึดได้ไงนะครับเจาะเลยครับ <laughs> เจาะข้างใต้มาเลยครับเจาะแผ่นเหล็กข้างใต้มันแล้วก็ให้น็อตยึดขันไปแล้วค่อยปิดฝานะครับพูดง่ายๆว่าประกันหมดนะครับ <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้ออกแบบมาให้ยึดแล้วมันก็ไม่มีขายึด rack mount อะไรแบบนี้นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ setup แผ่นกระดาน network อันนี้นี่ก็วางอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เจอกันใหม่ใน part ต่อไป part ที่ 3 นะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมติดตามปลาสวรรค์ทีวีได้ที่ facebook.com/leftheaven หรือว่าทาง Channel YouTube นี้กดไลค์กด Subscribe กันไว้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ประโยคเดิมของรายการนี้ครับปลาสวรรค์ทีวีสวัสดีครับ